มาแล้วครับขบวน 559 นะฮะ วันนี้ก็ได้ CSR 5106 นะฮะ ก็มาก่อนตอง 5 นะฮะตอง 5 ตามหลังมานะ ก็ผ่านหนองมะเขือมาแล้วนะฮะขบวนตอง 5 ต้นทางแหลมฉบังนะฮะวันนี้หนองคายนะครับ กขลก็เปิดวีทักทายนะกขล559นะฮะ ไปแล้วครับ ว่าช่วงนี้หญ้ามันรกนะก็จะบังหน่อยครับ ไม่รู้จะมาตัดเมื่อไหร่นะ <laughs> รถไฟนะ <laughs> ตอง 5 มาแล้วนะครับ วันนี้ก็คันเดิมนะใช้ QSY 5208 นะ ทำขบวนตอง 5 มานะ ก็ตามหลัง 559 ไปนะ 559 น่าจะใกล้ถึงขอนแก่นแล้วนะ <laughs> กขลเปิดวีทักทายแล้วนะครับ กขลตอง 5 เปิดวีทักทายนะทั้งตอง 5 ทั้ง 559 ฮะวันนี้เปิดวีทักทายทั้ง2ขบวนนะครับ